สวัสดีค่ะวันนี้นะเราพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านรถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์นะคะ ที่มีมาให้เลือกมากกว่า 200 คันนะ วันนี้นะคะเนยอยู่ที่สาขาทุ่งเศรษฐีนะจ๊ะวันนี้เนยอยู่กับพี่ยักษ์ใหญ่ของเราเลย Isuzu D-Max 3.0 Z ปี 2012 นะคะ เป็นแบบเกียร์ธรรมดาเนาะราคานะคะอยู่ที่ 558,000 บาทผ่อน 10,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะ แล้ววันนี้นะคะเนยจะพูดถึงโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้านเรานะ ดอกเบี้ย 0% 6 เดือนนะคะ แถมช่วยส่งนานถึงครึ่งปีกันไปเลยเนาะถ้าใครชื่นชอบเจ้าตัวนี้นะคะ หรือว่าอยากได้เจ้าตัวนี้ ถ้าดูวิดีโออยู่นะคะ แคปหน้าจอให้เนยหน่อยเนาะแล้วส่งมาที่แอดของเรานะคะไลน์ของเราก็คือ @MGC2016 นะคะ เพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้านเราได้เลยนะ เดี๋ยวเนยจะพาดูรอบๆคันของพี่ยักษ์ใหญ่แล้วนะคะ เราไปดูส่วนด้านหน้ากันก่อนดีกว่าเลยนะ ส่วนด้านหน้านะจ๊ะจะเป็นแบบชุบโครเมียมเนาะกระจังหน้าเป็นแบบชุบโครเมียม ส่วนโลโก้ Isuzu นะคะจะเขียน เป็นแบบชุบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ดวงตานะคะคือถือได้ว่าโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ เหมือนดวงตาเหยี่ยวเลยดูนะคะ ดูเท่มากๆเลยนะคะถ้าใครชอบเนาะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ เราไปดูส่วนของล้อกันบ้างนะคะ ส่วนของล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กกันเลยทีเดียวนะคะ ถือได้ว่าเท่มากๆเลยล้อแม็กเนาะส่วนกระจกนะคะ ด้านบนนะคะ จะเป็นแบบชุบโครเมียมเนาะส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีไฟยกเลี้ยวอยู่ด้วยเนาะ ถือได้ว่าเท่มากๆเลยนะคะ ที่จะเปิดประตูนะ จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะคะ ซึ่งตัดกับสีเทานะคะ สีเทา เราไปดูส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ส่วนของภายในเนาะ ถือได้ว่ากว้างมากๆเลยนะคะ กว้างมากๆเลยเนาะเรามาเริ่มที่พวงมาลัยกันก่อนนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับโทรศัพท์ได้เนาะมีจอเครื่องเล่นนะคะ เป็นแบบสัมผัสเลยนะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีช่องใส่เอกสารทั้งสอง มีที่เก็บใส่เอกสารนะคะ ทางด้านบนและด้านล่างนะ มีช่องใส่แก้วน้ำด้วยนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะ ไม่ขาดไม่ยุ่ยเลยนะคะ ถือว่ายังใหม่มากๆเลยเนาะเบาะนะคะสามารถปรับไฟฟ้าได้นะ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ เราไปดูส่วนของด้านหลังกันบ้างนะ ที่นั่งของด้านหลังนะคะ จะเห็นได้ว่ากว้างมากๆเลยเนาะ เบาะของเขานะคะจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะ ถือได้ว่าเท่มากๆเลยนะคะ สามารถเปิดตรงนี้เพื่อวางแขนได้ด้วย ถือได้ว่าเท่มากๆเลยและกว้างมากๆด้วยเนาะ ส่วนมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยทางด้านหลัง ถือว่าเก๋มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเนยจะพาไปดูรอบๆคันรถเนาะ คันนี้นะคะ ถือได้ว่าหล่อมากๆเลยนะ ดูยังใหม่อยู่เลย มีกล้องด้านหลังให้ด้วยเนาะ จะมีคำว่า Isuzu D-Max นะคะ ส่วนด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งจะมี 3.0 นะคะ ถือว่าเป็นเครื่องแรงมากๆเลย ไฟท้ายนะคะ ถือว่าเท่มากๆเลยนะจ๊ะ ดูรวมๆแล้วนะคะ รถคันนี้นะ ถือว่าเท่หล่อ smart เลยสำหรับคนที่ชอบขึ้นเขา ก็สามารถที่จะขับได้ หรือว่าขับไปเที่ยวไหนก็ขับไปได้เลยนะ เพราะว่า น้องนะคะเจ้าตัวนี้ถือว่ามีความหล่อความเท่ในตัวมากๆเลยเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ แคปรูปนะ แล้วส่งมาที่ไลน์ของเราได้เลย @MGC2016 ได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถกระบะหล่อๆเท่ๆ ใหญ่ๆ แบบนี้นะคะเนยแนะนำเจ้าตัวนี้เลยจ้ะ Isuzu D-Max นะจ๊ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 3,000 นะ ถือว่าเท่มากๆเลย เวลาขึ้นเขานะคะ ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนเนาะ เนยขอย้ำโปรโมชั่นกันอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ โปรโมชั่นของทางร้านเรานะคะ ดอกเบี้ย 0% 6 เดือนนะคะ แถมช่วยส่งนานถึงครึ่งปีกันไปเลยเนาะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ สามารถติดต่อมาทางด้านล่าง หรือว่าจะ walk in เข้ามาที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะ หน้าร้านของเรายินดีให้บริการค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เนยด้วยนะคะ และที่สำคัญนะเนยต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ว่าเนยจะมีรถอะไรใหม่ ๆ มารีวิวกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย